สวัสดีครับ ก็วันนี้ Tonehub Studio นะฮะ ก็จะมาในคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสายสายกันบ้างนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของสายเคเบิลทั้งหลายแหล่ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี้แหละ มันเกิดจากการที่เราแบบประมาณว่าแบบว่า มีความสงสัยในการพิสูจน์ของยูทูบเบอร์ หรอ ก็ไม่เชิง เป็นการพิสูจน์ของหลาย ๆ ช่องแล้วกัน ที่เขามีการพิสูจน์แต่เขาเองก็ไม่ได้ให้ผลแบบ solution ที่ชัดเจนมาสักเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะ ทำของเรากันเอง จริงๆหนึ่งในสายเคเบิลที่เราได้ดูการทดลองกันบ่อยๆ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นสาย Lan เนาะที่มีประเด็น ทะเลาะกันมาหลายวันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่จบกันสักที ซึ่งเราอาจจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้น แต่ก็ไม่ได้ เป็นคอนเทนต์นั้นกันซะทีเดียว เพราะเราไม่มีอุปกรณ์ในเกรดนั้นนะฮะ แต่วันนี้เราจะว่ากันด้วยแบบสาย USB ซึ่งจริง ๆ แล้ว USB เนี่ยเป็นหนึ่งในสายที่ส่งสัญญาณเป็นแบบ digital ซึ่งโอเคมันอาจจะอ้างอิงอะไรกันได้บ้าง การทดลอง USB เนี่ยจริง ๆ คนไทยก็มีคนทำอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน ไปลอง search เอาเองแล้วกัน ผมเองก็ลองเอาไฟล์ของเขานั่นแหละมาลองตัดดู เสียงแม่งต่างมาก ผมไม่รู้ว่าเขาทำแม่งได้ยังไงว่าเฮ้ยUSB ที่เป็นการใช้ digital เนี่ย เมื่อคุณทำการทดลองเอาไฟล์มากลับ phase กันเนี่ยเฮ้ยเสียงแม่งต่างว่ะ ต่างกันเยอะด้วย คือแม่งต่างจนผมตกใจมากเลยว่าเฮ้ยเคเบิลมีเอฟเฟกต์กันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราก็เลยแบบเฮ้ยครั้งนี้เราเลยลองทำการทดลองของเรากันบ้างดีกว่า ขอพูดถึง setup ของเราก่อน อุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะหนึ่งเลย Audio Interface เป็น Apogee Duet 3 ตั้ง bitrate ไว้ที่ 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ Fixed buffer size ส่วนที่ 2 ระบบไฟเป็นไฟแบบ Isolate ซึ่งมาจากปลั๊กไฟแบบ Audio Grade จากปลั๊กอันนี้ไฟทาง system ของเราก็จะผ่านในระบบเครื่องกรองไฟยี่ห้อ Clef Power Bridge นะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวกรองไฟที่ราคาก็สำหรับ Audio Grade ถือว่าก็เริ่มต้นประมาณหนึ่ง 3 คอมพิวเตอร์ของเรา สเปคคอมของเราเนี่ยเป็น i7 13700F นะฮะ เมนบอร์ดเป็น ASUS TUF B660M D4 Wi-Fi การ์ดจอเป็น ASUS TUF เช่นกัน 3070 Ti RAM เป็น DDR4 16 GB bus 3,200 ทั้งหมด 2 ตัวก็เป็นหน่วยความจำเป็น M.2 ของ Samsung USB ก็จะใช้เป็น USB ธรรมดาเลยที่ติดมากับเมนบอร์ดตรง front panel กับตรง back panel ที่เราใช้งานกันในชีวิตประจำวันนะฮะสำหรับ DAW ที่เราใช้ในการบันทึกเสียงนะ จะเป็น DaVinci Resolve 18.6 โดยใช้ part Fairlight ซึ่งเป็น part DAW ในโปรแกรม DaVinci Resolve เนี่ยนะฮะและใช้ Windows 11 Loopback จะต่อผ่านสายสต็อกของ Apogee Duet 3 out 2 ไปที่ Instrument In 2 ด้วยสาย TRS ของ Canare หัว Neutrik ความยาว 1.5 เมตร และ wrap ด้วยฟอยล์และไฟล์เสียงคลิปต้นทอนจะใช้เป็น example หนึ่งของคลิปนี้ ที่เป็นคลิปการทดลอง USB ถ้าใครเคยดูมาแล้ว ก่อนอื่นขอเคลียร์ประเด็นเรื่อง buffer กันก่อนนะฮะ ว่าการทดลองเนี้ย buffer size 2 ขนาดเนี่ย บนสาย USB เส้นเดียวกันกับสาย analog เส้นเดียวกันเนี่ยสามารถให้เสียงที่แตกต่างกันใน DAW นี้ได้หรือไม่ โดยใช้ null test ในการอัดสัญญาณ loopback เข้าไปใน DAW ของเรานะฮะ ซึ่งจากผลการทดลองเนี่ย เอาเรื่องของ buffer size ก่อนนะ เราก็จะพบว่ามันมีปัจจัยที่แตกต่างกันคือเรื่องของเวลาแน่นอน และในส่วนของเรื่องสัญญาณเนี่ย เราก็จะเห็นข้อแตกต่างของสัญญาณที่เราอัดมานะว่าเฮ้ยเออฟังแล้วมันแทบไม่ได้ยินอะไรเลย ไฟล์ที่เรามีแจกเอาไว้ข้างล่างนะฮะ ไปลองฟังดูได้แต่อันนี้คือกราฟที่เราได้มานะฮะแล้วก็อย่างที่เราเห็นในกราฟจะมีเรื่องของย่านสูงที่มัน high มากๆจนเราแบบไม่ได้ยินอะนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งคุยอะไรยิ่งโดยเฉพาะช่วงเกิน 20,000 เฮิร์ตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาคุยกันเลยอ่ะมาดูที่ช่วง 20,000 เฮิร์ตถึง 10,000 เฮิร์ตมั่งเป็นช่วงที่เหมือนแบบว่าบางคนก็ได้ยินมั่งหรือบางคนก็ไม่ได้ยินแต่ถ้าได้ยินก็จะเบามากๆแล้วถ้าคุณได้ยินก็แสดงความยินดีด้วยหูคุณแม่งสุดยอดมาก ก็นั่นแหละฮะนั่นคือเรื่องของ buffer size ที่แตกต่างกันจากการทดลองของเรา ต่อมาเราจะว่ากันได้เรื่องของ USB ที่แตกต่างกันจะให้ความสามารถของเสียงที่ออกมาจากการ render ซอฟต์แวร์เนี่ยแตกต่างกันหรือไม่ อันนี้ disclaimer ก่อนนะฮะ อันนี้เป็นการจำลองจากการทำตามคลิปต้นเรื่องนะฮะที่เราได้ดูมาแล้วเราสนใจ โดยที่อาจจะมีcontext แตกต่างกันออกไป เช่นเรื่องของการบีบอัดไฟล์ใน YouTube อันนี้คือถือว่าเป็นปัญหามากๆ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นั้นมี 3 เส้นนะฮะ ก็คือสาย USB ยี่ห้อ ANK นะฮะ ยี่ห้อฮวนะฮะ แล้วก็เป็นสาย USB stock ธรรมดานี่นะฮะ ความยาวจะอยู่ประมาณ 1 เมตรหมดเลย แล้วก็front panel ของเคสคอมนะฮะ ใช้แทนสายต่อพ่วง USB ฮะ Render Setting ทั้งหมดนะฮะ เราก็จะใช้เป็น Setup Preset ของ YouTube 1080p Frame Rate 25 Video Codec เป็น H264 ไฟล์ Audio Codec เป็น AAC ซึ่ง track run ทั้งหมดเนี่ยฮะก็จะมีแบบที่เป็นสายสต็อกกับไฟที่feed เป็นสายไฟแยก แล้ว 2 ก็จะเป็น setting เดิมนะฮะ 3 ก็จะเป็นการ run บนสาย USB stock ล้วนๆเลย 4 ก็จะเป็นการใช้สาย USB-C ของยี่ห้อ ANK นะฮะ 5 เอาสายสต็อกเนี่ยกลับมาเสียบเหมือนเดิม 6 ก็จะเป็นการเอาสายยี่ห้อฮัวเสียบกับทาง front panel นะครับ แล้วก็ 7 คือทำการกลับไป setup แบบแรกนะฮะ ซึ่งจากสัญญาณที่เราเห็นเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมลองทำการทดลองให้ดูเลยดีกว่า เราพบว่าถ้าไม่นับเรื่อง noise เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลยไม่มีแม้เส้นบนกราฟหลังจากหักล้างกัน เราก็เลยทำการทดสอบที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นเป็นการทดสอบเสียง USB โดยทำการ loopback สัญญาณ ซึ่งสาย analog ที่เอามาใช้เนี่ยเป็นสาย balance Canale ที่ wrap ด้วยฟอยล์ทั้งเส้น ซึ่งแน่นอนนะทำโคตรนานเลย ความยาว 1.5 เมตร และแน่นอนนะฮะ ไฟล์นี้เราทำการ record เองและ time sync เองกับมือ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลองทำการเอาไฟล์เหล่านี้มา invert กันดูนะฮะ เช่นเอาไฟล์จากสายสต็อกนะมาทำการ invert กับสายสต็อกอันเดิมแต่เราถอดแล้วเสียบใหม่นะฮะ ก็ง่ายๆเลยผมทำการโยน EQ ไปตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำการ invert phase ที่ output นะฮะ แล้วลองเปิดโซโล่ตัวที่1 track ที่ 1 กับ 2 ดู ลองดูนะฮะว่าเราจะพบอะไรนะฮะ แล้วผมเอาโซโล่ track ใด track หนึ่งออกนะฮะ ตัว EQ ที่ผมใช้เนี่ยมันแสดงผลได้แค่ลบ30 dB เท่านั้น นั่นหมายความว่า ต่ำกว่านี้คือเรามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะแปะเป็นตัว result ให้ดู เสียงแม่งต่างหายไปเลยไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะอย่างที่เราเห็นนะอาจเอาชัวร์ๆอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ ดูแบบที่หน้า part ของ fader เนี่ย เสียงขึ้นนะ แต่พอผม กดโซโล่ออกปุ๊บ โซโล่ตัวเดียวขึ้น แต่พอผมเอาตัวขึ้นมาปุ๊บหายเลย อ่ะแล้วในเคสที่คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นสายแบรนด์อื่นล่ะ เดี๋ยวผมจัดให้ผมจะเอาสายสต็อก USB ธรรมดานี่แหละ test กับสายยี่ห้อแองนะฮะผมว่าออก ผมเปิด USB แองที แล้วผมใส่สายสต็อกที่กลับ phase ไป อันนี้เป็นแค่การทดลองตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะฮะ คุณลองเอาไฟล์ที่เราจะแจกให้ไปลองกลับ phase เล่นๆกันดูเองก็ได้นะฮะ เรื่องของสาย USB เนี่ยผมก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างกันเป็นนัยสำคัญ ซึ่งต่อให้เอาส่วนที่ต่างกันเนี่ย render ออกมาแล้วมานั่งฟังมันเนี่ยมันก็ สรุปนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็คือเหมือนว่าเราลองแล้วนะฮะว่าสาย USB ที่ทำการ render แบบ loop playback มาเนี่ยเราแม่งไม่ได้ยินอะไรที่แตกต่างกันเลย ต่อให้มันต่างเราเอาความแตกต่างของนั้นที่มันอยู่ต่ำกว่า100 dB หรือประมาณ190ถึง100เนี่ยมา boost ขึ้นมา เราก็ได้ยินแต่น้อย จึงบอกได้ว่าแบบ USB เนี้ยไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลย ซึ่งคุณสามารถเอาไฟล์ดังกล่าวที่เรา มีเนี่ยเอาไปทำการทดลองได้ใน system ของคุณเองเลย และอันนี้ขอแถมหน่อยนะฮะว่าเฮ้ยแล้วในกรณีที่เป็นสาย analog ล่ะ ที่เราเชื่อกันว่าเฮ้ยสายลำโพงสายหูฟัง something พวกนี้หรือสายที่มัน connect กันระหว่าง device มันควรจะแตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้เราทำการ loop playback นะฮะ โดยที่จะมีสาย TS และ TRS เป็นผู้เข้าชิงมีทั้งหมด 7 สายนะฮะอ๋อบอกก่อนสาย USB ที่ใช้ในการ connect นะฮะ ก็จะเป็นสายเส้นเดียวกันก็คือสาย USB stock นะฮะ มาส่วนสาย TS TRS ที่เราใช้ทำการทดสอบมีดังต่อไปนี้ 1 คือสาย Canare ห่อฟอยล์ TRS นะฮะ 2 เป็นสายยี่ห้อ Amphi เป็นสาย TRS เหมือนกัน 3 เป็นสาย TS ยี่ห้อ Vandy 4 มียี่ห้อ Dut นะฮะ4มี 5 มียี่ห้อ Curl 6 เป็น สายกากาก7 เป็นสายกากากและบางด้วย นั่นหมายความว่าแกนทองแดงมันน่าจะห่วยมากๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูไฟล์กันดีกว่า เราทำการทดลองนะฮะ เราจะเปิดจากสาย TRS Canare นะฮะ โดยที่ระหว่างที่เปิดเนี่ยผมจะลอง fill ไปด้วยสายเส้นยี่ห้อ Vandy นะฮะที่ยังไม่กลับ phase นะฮะ กับสายCanare ที่กลับ phase มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง playback สาย Canare ดูก่อนที่เป็นสาย TRS นะฮะ อาจจะเห็นว่าเสียงดับไปเลย คือผมไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ผมทำการแค่เอาสายเสียงจากสาย Vandy ที่เป็นสาย TS กับ phase เอามา playback ร่วมกัน เพราะว่าเสียงมันหายไปเลย หลังจากที่มันต่ำกว่า 60 นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเสียงมันอาจจะหักล้างกัน และมีเสียงที่เป็น character บางอย่าง เราอาจจะไม่ได้ยินอย่างชัดเจน เราจะทำการเปิดคู่กัน แต่เราจะ ลอง boost เสียงออกเราออก speaker ให้มันดังที่สุดไปเลยนะฮะ เหมือนผมได้ยินเสียงย่าน high อย่างเดียว ออกมาเป็นปี๊ดปี๊ดปี๊ดแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเร่งเสียงใน audio interface ผมจนสุด และเร่ง gain บางอย่างในคอมเร่ง volume ในคอมผมจนสุดแล้วเหมือนกันนะฮะซึ่งผมจะทำการทดลองนี้กับสายราคาถูกเหมือนกันจะใช้แวนดีกับสายที่เป็นสายบางๆเล็กๆกากๆนะฮะแน่นอนว่าตรงสายแวนแดงผมก็จะกลับเฟส นะฮะผมก็จะดูว่าผมจะได้อะไรที่แตกต่างกันบ้างไหมขอบอกไว้ก่อนอันนี้ผมทำการทดลองสาย TS กับ TS เหมือนกันนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเนี่ย TS กับ TRS เนี่ยมันต่างกันมันน่าจะได้ยินเสียงแตกต่างกันบ้างหลายเสียงปี๊ดๆได้เดี๋ยวผมลองกันเป็น TS แพงๆกับถูกๆดู ว่าได้แตกต่างกันบ้าง ที่ผมได้ยินเนี่ยคือเสียงน้อยฟุ้งๆฟู่ๆ ผนวกกับเสียงแหลมไปอีกนิดนึง เหมือนเสียงแหลมที่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะมาเดี๋ยวเราจะโชว์ผลลัพธ์จากการเอาสายยี่ห้อต่างๆมา phase invert โชว์ให้ดูนะฮะ ผลลัพธ์จากทางผมนะฮะ ก็คือเมื่อจับ phase และจับสายที่เป็นอนาล็อกเนี่ย ทั้ง TRS และ TS มา invert กันนั้นมันก็เหลือกันแค่น้อยเท่านั้นแหละ คุณสามารถโหลดเสียงเหล่านี้มาฟังเองได้เหมือนกัน ก็สรุปได้ง่ายๆคืออนาล็อกเนี่ยสายไม่ได้หักล้างกันอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่หลงเหลือจากการหักล้างสัญญาคือเสียง noise เท่านั้นเอง ซึ่งเป็น noise ที่ไม่ได้ยินเมื่อเทียบกับความดังจากก่อนหน้าและหลังจากนำมาหักล้าง ซึ่งเมื่อเร่งสัญญาณให้ดังขึ้นเป็นหลายๆสิบเนี่ยผมว่าแม่งเกินจากที่ผมลองนะผมว่าเกินหลายสิบอะน่า งานร้อยเลยล่ะ <laughs> เราก็ได้ยินเสียงน้อยไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรแต่อย่างใดเลยนะฮะจึงบอกได้ว่าทั้งสาย USB Analog เนี่ยไม่ได้มีการ colorize ย่านเสียงแต่อย่างใดนะฮะซึ่งเชื่อไม่เชื่อผมก็ผมเล่นเวทมนต์หรือเปล่าในการดับเสียงผมมิวอะไรหรือเปล่าก็ไปลองดูเอาเองนะฮะ ผมก็ทำโชว์กันอยู่ที่หน้าจอที่ผมกดอัดกันอยู่ตรงนี้นี่แหละฮะ สำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ไปลองดูเองด้วย system ของคุณ DAW ของคุณระบบของคุณนะฮะ สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนด้วยผลการทดลองของผมนะฮะหวังว่าผู้ชมจะ enjoy นะฮะคลิปนี้อาจจะมีความแบบพูดแล้วฟังยากนิดนึงก็ช่วงนี้ผมจะเบลอๆหน่อยช่วงนี้งานเยอะนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Tonehub มาโดยตลอดนะฮะ หวังว่าจะชอบคอนเทนต์อะไรประมาณนี้กันนะฮะที่เป็นกึ่งๆเป็น MythBusters อะไรประมาณนี้แบบลองดูนะลองดูการติชมกันได้นะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีฮะก็อยากฟังคอนเทนต์ทาง Sound N หรือ Audio อะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะถ้ามีเวลาว่างจะทำให้ครับไว้เจอกันจ้าสวัสดีจ้า